เออแมงมุมโดแมงมุมโด เออออกออก เออไม่ออกไม่ออก ออก อ๋อดูเขาคุยกันอ่ะอ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะส่งดาวให้หนูหน่อยส่งดาวให้เป็นกำลังใจคุณยายแตนแน่ หนูหนูหนูหันหน้ามานี่ ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาวหน่อยค่ะ เห็นไหมผู้เจ้าวะ พี่พลอยสวัสดีแบบสวยงามไอ้น้องเพชรน้องเพชรขอดาวยังไงลูก อ่ะดูดูวิธีขอเพชรน้องของน้องเพชรนะอ่ะขอดาวก่อน ขอดาว
ไม่ขอว่า
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่อุ๊บอุ๊บโอ้เหยียบตีนยายแล้ว เอาขอดาวให้ยายก่อน ขอดาวก่อนฮึดโอ้เหยียบเหยียบอีกอะ อ๋อ อ่ะน้องอ่ะน้องเพชรขอก่อนขอดาวให้ยายก่อนลูก ไหนไหนจ้าก่อน ฮึดน้องเพชรอย่าขี้โกง ขอยายขอให้ดาว
ขอรอหน่อย
อืมขอดาวให้ยายแตนหน่อย
ขอใจแข็งหน่อย
โอ้ยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าด้วย
คุณค่ะ
อ่าน้องพี่พลอยขอบคุณค่าพี่พลอยพี่พลอยยุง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  <laughs> รถตามมา รถตามมาจะทำไงดี จ๋า โอ้หาซอง จ๋า เอาขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวตาไปก่อน
อาจารย์ขี่รถมา
จ้า มาถอยมาทางนี้ก่อนเซเว่นจริงด้วย
ได้เลย
เซเว่นจริงด้วยอ่ะ
ใจอยู่ไหน
แล้วเล่ไปเซเว่นเดี๋ยวรถซาเล้งมาแล้วค่อยขี่รถเนาะ
โอ้ย
อ่า ตอนนี้หนูขี่อันนี้ไปก่อนนะ
แอนสีไหม
อ่าเอาจับดีๆนะยายเป็นคนอยู่เด้อเอาเลี้ยวออกเลี้ยวออก อ่า รถห่างพี่น้องแบตมันเสื่อม ชาร์จแบตไว้เมื่อคืนนี่ก็เต็มเต็มแล้วก็
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ตัวก็จะเอา
ได้น้อยเดียว จ้า บอกแม่ ซื้อรถให้หนูหน่อยแม่ ซื้อรถมอไซค์ให้หนูหน่อย แม่แอนมาเหรอ
หัวเราะ
แม่แอนมายังไงอ่ะไม่เห็นเข้าเลยจ๋า
หัวเราะ
<laughs> หัวเราะ
หัวเราะ
หัวเราะ <laughs> มาแล้วเต้าแฝดจ้า แม่แอนเข้ามาหาหนูหน่อยดูเขาเต้นเต๋อติงติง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 เอ๊ะดูเขายิ้ม <laughs> ความสุขของเต้าวะดะวะดะนะ เย็นอากาศอย่างนี้ก็ออกมาวิ่งนะคะเพราะว่ามันโฮมเนี่ย